สวัสดีครับSunitJoนะครับ ที่นี่ชุมชนบางเบิดนะครับ อยู่ตรงรอยต่อ บางสะพานน้อยกับอำเภอปะทิวนะครับ ก็อยู่ในเขต จังหวัดประจวบและชุมพรนะครับ วันนี้SunitJoจะพามาชม หอยนะครับ เป็นหอยทะเลนะฮะ นี่ครับ สีสันสวยงามนะฮะ อันนี้เขาเรียกหอยอะไรครับ
หอยสัง
หอยสังนะครับ เป็นหอยสังทะเลนะฮะ อันนี้เนื้อของเขาสามารถกินได้นะครับ เนื้อกินได้นะฮะ โอ้สังเกตดูโอ้นี่ มันจะอยู่ในขี้เลนนะฮะรู้สึกนี่ครับ มันจะเป็นแบบผิว เคลือบมันเยิ้มๆนะฮะนี่ครับ ผิวหนังมันๆเยิ้มๆนะฮะ ตัวนี้ เขาขายได้ไหมครับนี่เขาขายโลเท่าไหร่ครับ
โล20
โล20เอง โอ้ไม่แพงครับโลละ20นะฮะ ก็ส่วนนี้นะครับที่เป็นลายๆนี้ครับเขาจะไปกินนะฮะเอาไปทำ พวกยำพวกนี้ครับ เอาไปแกง ได้ไหม
ได้
<laughs> แกงใส่ใบอะไรนะใบชะพูนั่นเหรอ
ใบชะลา
แกงใส่ใบชะลานะครับ